เองให้
ลองค่าสูงสุดเลยน่าจะใช่นะแวบไปแล้ว จะยิงผมไหมวะ ผมรอให้ผมรอให้ นั่นแหละยิงผมละ Barrett อะ
มันอยู่อีกอ๋อเจอละ
อ่า เอาผมรอให้ ยิงผมไม่โดน Barrett มือใหม่ด้วยนี่
แตกแตก
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยบวกหนึ่ง
อยากชอบ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยบวกหนึ่งเฉย
แม่งผมหมดแม็กเลย10 นัดแหละ Barrett อะ
I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm three steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept.
พวกเหี้ยนี่ชอบเปิดไมค์
เฮ้ยเจอ ตายว่ะ <laughs> ไม่พ้นหัวแตก
ใครอะ หัวแตก <laughs> สวย
กลางลานเลย กี่เมตรโบน่าจะประมาณ800กว่า โอ้1,032ว่ะ
โอ้ เอาเรื่องว่ะ
เอ
ไม่ใช่พวกเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีเข้าอาคารไปแล้วซีอยู่ชั้นสอง ล่าสุดเห็นอยู่ตู้ส้ม
ไม่โดนวะ500ก็วัดดู เลย
ตายมุจาฮิดีนตู้ส้ม เตียงละ เฮ้ยเจอเจอเจอ
เจอเหมือนกัน
ไม่โดน
ตายฮานตายฮานตาย
สวย
ชุดหมอย
ไม่หนึ่งก็สองอ่ะ
อยู่ข้างหน้าผม ตาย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 ยังลกใช่
ข้างบนอ่ะ
โอ้โหใต้บันไดห้องขวาสุดไหนอะ
เอาเหรอ ตาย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  NBX ราวสองตอนแรกมันอยู่ขวาสุดพี่ตอนแรกมันอยู่ขวาสุด
พี่ก็ชะโงกดูแล้วไม่มี
เออ แต่ว่าผมก็โดนอีกทางอะดิใต้บันไดนี่หว่าเจอใต้บันได
โอ้ แม่งไม่ตาย
<laughs>
มันเจ็บปะ
เจ็บเจ็บอยู่แล้วล่ะ
อยู่ อยู่ในห้องกล่องพี่อันเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยแล้วปืน
เสีย พี่เสียตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนแม็กไอ้สัส
เหี้ยปืนโคตรเยอะ
ตาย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 ไอยูแม็ก
สวย
ยูแม็กอะไรปะ
น่าจะใช่
ตายตายสองตายสอง
สุดยอด พี่เล่นไม่ได้แล้วมันเสียทรงไปแล้ว
ใค รยังอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใช่ปะ
เอ้ยได้ละ
นี่ชุดขาววิ่งเข้าทางทิศเหนือไป
ไม่เข้าไปละ
กระโดดลงระวังระวังระวังอยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวพี่ยิงขู่มันก่อน มันเข้าไปด้านตรงกลางโกดังแล้ว
ใช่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 อยู่ฝั่งนี้
นั่น รอดไว้รอดไว้
ตายตาย AIU City
เออ
ผมเจ็บว่ะ เคลียร์ปืนให้หน่อยดิอยู่ข้างนอก เปิดไปซ้ายมือซ้ายมือระวังตัวอื่นด้วยนะลอนสองอะเหรอ มาอีกมาอีก มาอีก
ไม่ก็
มาละหลัง
อืมก็ไม่
ตายตายตายฮาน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 ตาย
เออสวย
เกิดได้ไหมพี่เฝ้าของให้ ตัววิ่งมาอีก
ตาม ไหน
อยู่ข้างบนชั้นสอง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  ไอฮานไอฮาน
ชั้นสองโอเคแล้ว
ตายตายตายฮานตายฮานตาย
สวย
อ๋อ my god ไอ
มันวิ่งผ่านซีไปอ่ะพี่บอกเอ๊ะอะไรวะซีปะวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนชั้นสองชั้นสอง
ตึกผมเหรอ
ชั้นสองทิศเหนือ ไม่มันไอฮาน
ตึกผมใช่ปะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่น่าใจ
ตึก
เฮ้ย
นี่แหละ
คุยอะไรอะฮานคุยอะไร คุยอะไรหัวแตกไป
เออ เออ แม่หน้าที่พี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ
ฮ่าตัวไอ้นี่ตำแหน่ง
สื่อสาร
เฮ้ย
อืม
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
เสียงอะไรอะ ที่ไหน
ได้ยินปะบอย
ด้านล่างผม
ไหนอะ
ไปไหนแล้ววะ
นี่ปะ
เมื่อกี้เปิด
คุยอะไร หัวระเบิดไป เดี๋ยวขอพันแผลก่อน
ได้ครับต้นไม้บัง
มันวิ่งผ่านผมพี่เห็นปะ
ไม่เห็นเลยอะ
วิ่งไปไหนอะ
ไปนู่นละไปนู่นละ ไปโกดังนู่นละโกดังทางใต้โกดังเรียงทางใต้ตอนนี้กำลังผ่านไป
ตายตายสมิธ
สวย
มีคนนะมีมามีอีกนะ
อืม
เนี่ยคนสมิงตัดหัว
ตายตายเดดช็อต ตรงศพเก้าอ่ะ
สามคนเลย
มีปะ
ไม่มีนะ อ๋อเจอแล้ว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 
อยู่ไหนพี่
จุดส้มอยู่หลังโกดัง กำลังวิ่งออกไปแล้ว เห็นยัง กำลังจะเข้าไปโกดัง
ตายหนึ่ง โอ้โหสามีอีกตัวหนึ่งอยู่หน้าไอ้นี่เหลือง
เอามันเอามัน
เจ็บหนักพี่กระสุนหมดมิดอยู่หน้าผม
ตายตายสมิธตาย
ตาย เออ หางตาพี่เห็นพอดีเป๊ะเลย
ไม่ไม่ไม่แล้วใครปาระเบิดอ่ะมันเหรอ
แล้วใครก้มก้มเก็บของน่ะ
เก้าเก้าเก้า มันยิงเรียกมันยิงเรียกมันยิงเรียก ระวังห้องขวา เออนั่นนั่นอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ตายตายเดดช็อตตายผมโดนซ้อนผมโดนซ้อนข้างหลัง เฮียกูกลัวแตก
ชุดส้มนี่ใครอยู่ ชุดส้มฟ้านี่ใคร
โหเย็ดขี้ผีเป็นสิบเลย
ชุดส้มนี่ใคร
สุด ไม่มีไม่มีพี่สมิธตายสมิธตาย โอ้โหผมโดนว่ะ
มันไม่โหลดอะฝั่งนู้นอะไกลอะ
อยู่ด้านข้างผมเลย ข้างห้องพี่เบนอะ
อือฮึ มันไม่โหลดอะมิ้น
เดดช็อตตาย
ไม่ได้จริงตรงเนี้ย
โอ้โหตายเหมือนกันว่ะตายด้วยอยู่ในห้องพี่เบนอยู่ในห้องพี่เบน
ใครไล่ตายคน
อยู่ใน มันอยู่ในห้องใช่ไหม
ห้องเรา แต่รอบๆอาจจะมีนะอาจจะมาดัก
เช็คก่อนปะ เดี๋ยวเช็คข้างบน ข้างนอก ก้าวข้างนอกมา เดี๋ยวก่อนตาย
ไอหนึ่ง
มีอีก ตายสองเดี๋ยวช็อตตาย ในห้องมีอีกเก้า นี่ไง ตายวาซาบิ อ๋อผมก็จะตายว่ะ โอ้โหเฮียตกใจครับโมแฟกขึ้น มันต้องมาดึงหัวเราแถวนี้ เฮ้ย ตายวาซาบิ เล็งขึ้นมาตรงไอ้นี้ หลังผม
ไงเนี่ย
ตาย4 5 6
ย่อ
ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ตาย GGWP ตาย
ตัวข้างนอกกำลังวิ่งเข้าไป
มันหัวผม แลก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 
เตียงผมไม่มีเด้อครับ
ยิงฟรี แตก GG
ปืนอยู่ไหน
อยู่หลังคาเลย
โอ้โห โอ้ยมันมีตัวข้างล่างพอดีเลยวะ แม่ง timing จัดจัด
ผมได้ฮาน ฮานแตก
อ่ะเอา
Hello, motherfucker.
บาเลตยิง
เฮ้ยเฮีย ไม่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  456ตาย
ยอด
สัตว์เจอบาเลตชาร์จไปทีนึงมีปืนปะเก้าเอาปะ
เก้าเก้า
เลย โอ้
เดี๋ยวนะกูยังไม่เห็นตัวเลย
เฮ้ยใครอะ
หมดเฉยๆนะ
ตาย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 
กระสุนหมดเฉยๆเด้อเออไม่งั้นได้สองอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหเหนื่อยจัด
ตะ
เดี๋ยววิ่งเก็บปืนเฉย
เต็มเลย
เฮียจ่ายตัวเนี่ย
เฮ้ยออกมาแล้วออกแล้ว ตาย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  ฮอปเปอร์ตาย
ตาย
ข้างนอกมา ตายตอนเคยอะไรตาย
เดี๋ยวลากกล่องไปแล้ว
ปิดประตูกันปิดประตูกัน
โอ้หลุด สัตว์เอ้ย
วิ่งอยู่บนเหล็ก เฮ้ย ตายตาย
ตายจะได้ตาย
จอนคอยอะไรตายผมโดนทนายยิงจากไกลๆ เข้ามาข้างใน
ไม่กบเพื่อนแม่งชื่อซ้อนกันเลย
สัตว์กำลังจะสร้างเตียงดัก
วิกโอ้แม่งเหลือเยอะ เหลือไม่เคียว
เจ็บ
เฮ้ย
Invisible ตายแหลกชิบหาย
เอางี้
เฮ้ยกูว้าร์ปข้างนอก
เออ
70 คนน่ะ ไม่แปลกหรอก
ใช่
ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น
ไว้ครบพี่ก่อนพี่เลือดไหลไม่ไหว ชีเลยว่ะ
โอ้
แลกอะไรวะเริ่มไม่ไหวกับมึง
ตายนาจาตาย
สวย
อยู่บนบ้านตึกหลังสุด อยู่ชั้นบนสุดเลยนะ
วะ
ตายสองตายสอง หลังบ้านอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปกู้
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เดี๋ยวผมไปกู้ปืนนะพี่ฝาก เอาวางไว้กระบอกนะ
ยิงสองตัวเมื่อกี้
ตายอีกหนึ่ง ใช่ใช่ข้างนอกมีอีกตัวหนึ่งมีข้างนอกหนึ่ง
ตายสามแล้วข้างบน
แม่ง
ข้างบนยังมีอีกอ่ะ
ใครวะ
มีเสียงวิ่งอยู่หลัง ตายลูกช็อตตาย
สวย
โอ้เบื่อผี
โอ้มันเอามาเยอะแยะวันนี้2แม็กเลย
ใช่ปะ
ที่มันจะเข้าทางหมู่บ้านที่พี่วิ่งลงมากันน่ะ
ไม่รู้วิ่งมาเล่น
ข้างนอก
วิ่งกลับมาเล่น
ตายตายลูกช็อตตาย
ไหนอะ เส้นขาวหรือเส้นเหลือง
แล้วฉันจะวิ่งไป
เจอคนวิ่งข้ามถนน
ไกล มินหลังมีปืนมิน
อ่ะ
ไปใกล้มินใกล้ไม่รู้ว่า
โอ้
โอ้ยิบหาย ตายพี่ตายแล้วก็
โอ้โหวิ่งสวนกันดิ
ได้ ผีเวรนะไม่มากันเลย
ตาย
เราต้องรีบไป
โอ้โห ผมโดนเทรดอ่ะ
ตำรวจนะ พี่ตาย
โอ้
จะหวาบ
วับวับ เฮ้ยมีคน มันเกิดเตียงนี้มันเกิดเตียงนี้เตียงอยู่นี่เตียงอยู่ตรงนี้
หน้าพี่เหรอ
นี่เตียงมันอยู่แถวผม วิ่งมานู้นแล้ว โอ้โหเม็ดเดียวไอ้สัตว์
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงยิงวะมีอีก
เดี๋ยว อ่า
เจอแล้วเจอแล้ว
โจบอยจะบอยวิ่งไปมันอยู่ตรงนั้น
ตาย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 
เห็นแต่
บอยตายเหรอ
ปืน
ตายเลย
เจอแล้ว
อุ้ย AOL คู่เลยวะ
ตายตาย L L ตาย
มาตอนโลแค่นั้นแหละ
บาย เรียบร้อย ป่วนดีนัก
วิว มันยิงกับใครวะนั่นอ่ะ
ใครชุดเขียวอ่ะข้างนอกอ่ะเก้าเหรอ
แม่ มัน
ตาย
เออซอมบี้ตบ
ตาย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 บอสเซอร์
บี้ตบ เออ
ก้าวต้องลุยแล้วล่ะ
เก้าพุ่มเดิมเลยเก้า
พุ่มที่ก้าวตายใช่ปะ
ใช่ใช่ ตายสเปนเน่สเปนเน่ มันต้องเผื่อขวานิดนึงพี่ลมมาอี นิดนึงเพราะระยะ บาย